สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี มีรายงานข่าวจากทาง รัชเลน ดอท คอม นะครับ ว่าทางค่ายปีกนก Honda อาจจะกำลังเตรียมการเปิดตัวรถมอเตอร์ไซค์สกูตเตอร์รุ่นใหม่อย่าง All New Honda Forza หนึ่งห้าศูนย์ ในประเทศอินเดียเร็วๆนี้ ซึ่งมันน่าสนใจเลยทีเดียว เพราะถือว่าในตระกูล Forza ยุคปัจจุบันนี้ ยังไม่เคยมีการผลิตรถในคลาสนี้มาก่อน ซึ่ง Honda Forza ในปัจจุบันนั้นนะครับ มีตั้งแต่ในรุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ที่วางขายกันในยุโรปเป็นหลัก รุ่น สองร้อยห้าสิบ ที่วางขายกันในอินโดนีเซียและญี่ปุ่น และรุ่น สามร้อยห้าสิบ หรือว่า สามร้อยห้าสิบ ที่วางขายกันในประเทศไทยเราและที่อื่นๆ ส่วนหนึ่งน่าจะเป็นเพราะว่าในคลาส หนึ่งร้อยห้าสิบ นั้น มีรถอย่าง พี ซี เอ็กซ์ จากค่ายเดียวกันทำตลาดอยู่แล้วนั่นเอง แต่ที่ประเทศอินเดียนั้นอาจจะมีความแตกต่างกันออกไปครับ เพราะถือว่าเป็นตลาดที่กว้างเอามากๆ ดังนั้นแล้วการจะเปิดตัว All New Honda Forza หนึ่งห้าศูนย์ ตามกระแสข่าวในตอนนี้นั้น ก็ดูเหมือนว่ามันจะมีความเป็นไปได้เหมือนกันนะครับ โดยอาจจะใช้เครื่องยนต์ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ซีซี แบบ หนึ่ง ลูกสูบ ระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำที่ให้แรงม้าสูงสุด สิบสามจุดสี่ บี เอช พี และแรงบิดสูงสุด สิบสามจุดเก้า นิวตันเมตร ซึ่งคาดว่ารูปร่างหน้าตาในการออกแบบของตัวรถนั้น มันจะมีความคล้ายคลึงกันกับ Forza หนึ่งสองห้า และ Forza สามห้าศูนย์ ที่มีกลิ่นอายงานออกแบบเป็นรถแบบ Big Scooter ในตัว แต่จะมาในคลาสเริ่มต้น ทำให้มันจะมีภาพลักษณ์ที่ค่อนข้างแตกต่างไปกับ พี ซี เอ็กซ์ อย่างแน่นอน แต่ในเรื่องของฟีเจอร์ต่างๆของตัวรถนั้น ก็คงจะต้องมารอติดตามกันต่ออีกทีครับ ว่าทาง Honda เองจะใส่อะไรมาให้บ้าง หากมีความคืบหน้าทางเราจะรีบมาอัปเดตให้ทราบกันโดยเร็ว สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี